กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องผม วันนี้เฮาเดินทางมา ณ แม่น้ำจ้อง หลังฝายแกทวนนะครับ ต๋อนนี้เฮาอยู่หน้าขัว หรือว่าขัวหักตี้ฮู้จักกั๋นในนามจาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกั๋นดู ตะคืนนี้ฝนตกหนัก น้ำเป๋นสีแดงแล้วนะครับ น้ำสีขุ่นสีนัวละ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกั๋นดูวันนี้จะหมานก่อครับผม สักครู่ครับ ขนาดจ๋ำตี้ใจ๊วันนี้นะครับ 2 เซน N20 มา ป๋าเล็กป๋าน้อยเฮาก็จะเก็บแล้วนะครับ
โอ้ หลายตั๋ว หลายตั๋ว หมาน หมาน
สามตั๋ว ปลาตะเพียนทราย สองตั๋วลงไปก่อน ตั๋วนี้ขำแกกๆ ลงไป นะ หมาน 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 ป๋าน้อง ฮ้องป๋าปี้ ถ้าจะหื้อดีมาตึงปี้ตึงน้องเน่อ ลุ้นกั๋นไปยาวๆ เลยครับปี้น้องครับ น้ำนองบ่แต๊แต่นะครับ แต่ป๋าน่าจะขึ้นอยู่ น้ำมันขุ่นมันหนัว โอ้ย โดดไปละหนึ่งตั๋ว อ้าว เหลืออยู่
ว้าย มา หมาน หมาน
หมาน หมาน หมาน มานักๆ มาหลายๆ น้ำมันมาใหม่นะครับ ขี้โคลนก็เลยนักหน่อย
ว้าย โดดไป โอ้ย ติดแต่ติดว่ะ
ลุ่มนี้ก็ ลุ่มก็มีอยู่
ดีติดในเนาะ
ลงมา ลงมา ลงมาให้หมด ลงมาให้หมด ห้าตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายทั้งนั้นเลย ห้าตั๋ว
น้ำจ้องนี่ตะเพียนทรายกับป๋าสะไตนักนะ
เจ้า นะ ลุ้นกั๋นต่อนะจ๊ะ
โอ้ย ไปแล้ว ว้าย <laughs> มีกาวสองคน
เหลือสองตั๋วอยู่
<laughs> ตลกนี่แต่
อย่างนี้ต้องตักจากไซส์สวยๆ อย่างนี้
ป๋าใหญ่นี่ตักเลยเนาะ
แน่
ถ้าป๋าน้อยก็ป๋าน้อย ป๋าใหญ่ก็ป๋าใหญ่แหละ
เจ้า เสียดาย เป๋นหมู่ โดดออกไปเห็นตั๋วเนาะ
เป๋นหมู่ แค่เฮาสองคนเสียงดังขนาด
เวลาป๋าเข้ามันสะดุ้งนะครับ เวลาเอ็ก เวลาอิ๋วจะไปว่ากั๋นเน่อ มันตื่นเต้น
ตะเพียนกะสร้อย
ปลากะมังกับปลาสร้อยจ้ะ
เปิงอะโดด
ปลาสร้อยกับไส้ 5 ตั๋วโล และนี่ปลากะมัง นะ ลุ้นกั๋นต่อนะจ๊ะ
ว้าย ปลาจอนตั๋วใหญ่
ปลาจอน ปลาจอน
ตะกี้ปลาหวานก็ได้เนาะ
เจ้า นี่ น้องจอน ไซส์สวยๆ อ่ะ ลุ้นกั๋นต่อครับ ได้ ก่ำลังมาสักกำนะบ่ โอ้ย
โอ้ย ไปหั้นแล้ว
หนึ่งตั๋ว เอา เหลืออยู่ เหลืออยู่
ติดบนมันแหมเหรอ
ปลากะมังลงไป
ปลาสร้อยบ่ค่อยตันแหละ
เจ้า มันเป๋นเรื่องธรรมดาเจ้า ปลาสร้อยหัวแข็ง ปลาสร้อยมนเฮา มันเป๋นเรื่องธรรมดา มันโดดดีเหลือเกิน มันหื้อจกยิมพลาสติกมา
อ้าย ตันอยู่ ตันอยู่
นี่ไง เธอจะโดดไปไหน จะมาหาสันซะดีๆ อู้ ไข่เต็มต๊อง นี่ไง
ถ้าไข่บ่เต็มต๊องนี่ไปแล้วเนาะ
อ้าว ลุ้นไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ วันนี้สนุกแน่
โอ้ ไปหั้นแล้ว
โดดไปหั้นแล้ว เหลืออยู่ เหลืออยู่ เหลือหนึ่งตั๋วอยู่ ปลาสร้อยเนื้อนวล หรือข้างลายบ้านเฮานั่นเอง นะ ลุ้นกั๋นต่อนะจ๊ะ
ติดเนาะ
มีไหม มีอยู่
ไม่ต้องแต่ง ต้องแต่ง
สามตั๋ว เอา ลงมาให้หมด ลงมาให้หมด สามตั๋ว แน่ แน่
นั่นแหละ ตะเพียนทรายเนาะ
ตะเพียนทรายกับสลาก ขี้โค ขี้โค หน้ามาใหม่มันต้องขี้โคนักหน่อยครับ เป๋นเรื่องธรรมชาติครับ
โอ้ย ไปเหียแล้ว
โดดออกไปเหียแล้ว
อ๋อ เหลืออยู่
เหลือหนึ่งตัวก็ยังดีมะ
นี่ก็ตะเพียนทรายตั๋วใหญ่เนาะ
อันนี้เป๋นกะมังเจ้า
คล้ายๆ กั๋นเลย
ปลากระมัง นั่นไง ปลาอะไรอะ ตะเพียนทราย หนึ่งตัวก็ยังดี มีคนอู้งานครับพี่น้องครับ คลิปเพิ่มยอมมาถ่ายครับ จะหนีไปแอ่วบ่าวเจียงฮายมั้ยละ นั่งอยู่บนขัวมั้งครับ ไม่ยอมลงน้ำครับ
<laughs>
นี่ปลาสลากเฮ้ย ปลาสลาก ตะเพียนทราย ปลา นี่ สไตล์ โอ้ สไตล์ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ว่ะ
วันนี้เนี่ยหมอจับมาเป๋นผู้ชมเอง
อันนั้นเนาะ อู้ก๋านอู้งาน คลิปก็บ่ทำอะ
วันนี้บ่ว่าง วันนี้จะไปเจียงฮาย
เปิ้นจะไปหาผู้ชายเชียงรายว่ะ
อ๋อ จะดี <laughs>
นั่นไง นั่นไง สองตัวก็เอานะจ๊ะ อย่าคิดว่าฉันไม่เอานะ โอ้ ปลาสร้อยเนื้อนวลตกน้ำไปเหีย โอ้ มันปูดตัดนี่เปิงกะ ขออนุญาตซ่อมแซมจ๋ำก่อนครับพี่น้องครับ นั่นไง เห็นละหนึ่ง จะโดดไปไหนจ๊ะ จะโดดไปไหน มานี่เลยน้องสร้อย แน่ เป็นของเราแล้ว วางจ๋ำก็วางยากครับ น้ำมันเชี่ยวครับ ต้องค่อยๆ วางหื้อจ๋ำมันไหลไปก่อน แน่ สวยๆ ครับ สวยๆ แล้วก็เนื้อนวล ตะเพียนทราย สวยๆ จ้า ม่วนครับ ม่วนครับพี่น้อง มา ตะเพียนทรายสองตั๋วก็ต้องเอามา ลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ
ว้าย
นั่นแน่ ปลาอะไรโดดหยองแหยง ปลาสไตเจ้า ปลาสไต อ้าว ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ นั่นไง เนื้อนวลจ้ะ เนื้อนวล
นวลจันทร์น้อย
ป้าลอง เธอต้องทำรีวิวอ่ะ ป้าลอง รีวิวห้าแห้งเธออ่ะ
มาเอากะเดียวว่า
เนี่ยขายมันตันเหมือนกัน
แม่น รีวิวห้าน้ำก็เอาไปส่งเดี๋ยวห้าแตกเบอร์แตกเบอร์ คุ้มค่า
รีวิวห้าน้ำ รีวิวห้าแห้งกะ
เออ
นี่แน่ ตะเพียนจ้ะ ตะเพียน
ปุ้งสวดเลยเนี่ย
สวยงาม สวยงาม น้องตะเพียน ไป ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ จ๋ำก็ต้องปล่อยให้มันไหลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะหวันครับ แล้วก็ค่อยวางเอา แน่ ตะเพียนจ๋า สวยๆ จ้ะ ตะเพียนทราย อันนี้ธิดาลำน้ำจ้อง ปลากระจก <laughs> นะ ลุ้นกันต่อครับ มีปลาอะไรไหมจ๊ะ รอบนี้เป็นรอบปลาน้อยปลานิล
ติดนอกก่อนหลายตั๋ว
ปลาสร้อยแน่นอนอย่ามาตั๋วน้อยอ่ะ วันเนี้ยทำไมไม่เอาตัวใหญ่ๆ มา แล้วก็วางลงไป โอเค ได้หลายตั๋วอยู่นะครับพี่น้อง รอบนี้ครับ สี่ห้าตั๋วอยู่นะครับ แต่ตั๋วไม่ค่อยใหญ่รอบนี้
ว้าว ไปแล้ว ปลาตะเพียนใหญ่
ตะเพียนตั๋วใหญ่ซ้ำอ่ะ
เรียบร้อย
เอาใหม่ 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 เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
ยกจ้าไปหน่อย
ขอแสดงความเสียใจตวยนะเจ้า
เจ้า อุ้ย เปิ้นนี่ก๋องเชียร์ นี่ก๋องแจ้ง
พูด พูด พูดเจ้า
ดีใจที่ไม่ได้อีก
มีปลาอะไรไหมจ๊ะ มา ตะเพียนทรายขำหั้นแก๊กแดก ลง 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 ลงมา ณ บัดนี้ พี่โคมใส่ปลา ปลาหนึ่ง ปลาสอง ปลาสามตั๋ว นี่อย่ามากำยากกำเย็น
เป๋นชั่วโมงเจ้า
เฮาก็ลุ้นกั๋นไปครับพี่น้องครับ ได้พ่องโดดพ่องไปธรรมดาครับ ป๋าธรรมชาติ ลุ้นกั๋นเอาครับ จ๊ะเอ๋ นั่นไง ตะเพียนทรายก็เอามา ตั๋วเดียวก็ตึงเอา แดดออกมาป๋าหายแซบนี่ ตะเพียนตะกี้ก็ยังเสียดายอยู่นะ นี่ ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ นั่นไง เนื้อนวลก็เอานะจ๊ะ ปลาสร้อยอ่ะ ขึ้นชื่อว่าปลาเอาหมดเลยจ้ะ นี่ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ วันนี้ได้กับข้าวตอนแน่นอนครับ เพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเฮาจะได้ไปลงแหมนึ่งหนองนะครับ ไปจัดก๋านแหมนึ่งหนอง บริหารงานหนองบึดนี้โดยเพชรเจริญก๋านแว่น เฮามีเวลาแค่พักข้าวตอนเดียวนะครับ
รถจักรยานเจซีประตูอ่ะ
สอง
ไหน
ว้าย ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่
สวยงามค่ะ
สุดยอดเลย
กี้ก็กระโดดไปออกไปแล้วกำแล้ว
นี่ สวยงามครับ สวยงาม ไซส์ครึ่งกิโล
โอ้ เกินนะอ้วน
เกินเหรอจ๊ะ
มีไข่ด้วยอะ
แหม เพราะป๋ามีไข่นี่ มีปากมีเสียง ชอบ สงสัยมันได้ขายครับตัวนี้ สงสัยจะโดนจี
แม่ตา
แต่ว่าแย่งกั๋นกิ๋นกับแม่อยู่
มันบ่ไหล มันก็ได้อยู่นั่นน่ะ
มันมีงู
นี่ สวยงาม
ตั๋วใหญ่กว่าตะกี้กั๋นนี่
เจ้าปลายังมาตกน่ะ
อันนี้ลูกมัน
เดี๋ยวจะไปแม่
จับดีๆ เนอะ แม่มันนั่นนะ
แต่เดินไหนว่าเดินเลาะนี่วะนะ
เลาะไปได้
สวยงามค่ะ สวยงาม
ตั๋วใหญ่ ไข่เต็มท้อง
ถ่ายคลิปกัน
นะ นี่ นี่ กะมังครับ กะมัง กะมังก็เอานะ ไม่ใช่ไม่เอานะ
วันนี้กะมังกับตะเพียนนักเนาะ
ตระกูลเดียวกับตะเพียนนั่นนะเจ้า ปลากะมัง
ตั๋วมันสั้นกว่า
สวยงามครับ สวยงาม เก็บสะสมไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ อ้าว ลุ้นกันต่อนะครับ
ปูนติดจีมั้ง สองตัว
ลุ่มนี่มีแหมตั๋วตางบนมีสอง
สามตัว
นะ เก็บสะสมไปครับพี่น้องครับ เก็บเล็กผสมน้อย
ถึง 100 ก็บอกกัน
เก็บไปเรื่อยๆ
วันแม่ซื้อขนมมาให้สองอันน่ะ
เจ้า ขอบคุณค่ะ
คนละอันน่ะลูก
ไว้ นี่อย่ามาขำ
ปลาสะไตอะ
เปิ้นนะ
ดู
นี่ไง ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ
เขาว่าน้ำน้องมันไปหักให้ไปอะอี ฟ้าผ่าบ้าน
บ้านไผ
บ้านหน้าบ้านแม่หั่นน่ะ
สองหลังนั่น
หน้าบ้านแม่หั่นน่ะ ก็ชื่อของแม่น่ะ
อ๋อ นั่นไง สไตล์กับตึงเอามา ใส่งาม
ถึงบ่งามก็ตึงเอา
<laughs> ถึงบ่งามก็ตึงเอาเนาะ มันเข้าจ๋ำมาละ เอาหมด
ใบไม้เยอะขึ้น
แม่ว่านะ น้ำไหลอีนะ
น้ำมันเริ่มไหลแฮงขึ้นมาติ๊กๆ อะแม่ น้ำมันขึ้นน่ะ ขี้โคก็เริ่มมาติ๊กๆ ละ ไง ไง ขี้โคน่ะขึ้นติ๊กๆ เนาะ ต๋าก็ได้อยู่ มา สามตั๋วก็ตึงเอา ไปขำอย่างหั้น ตกมาจากไก๋เลยแต่ เออ นั่น รอดไปเหีย ตั๋วนั้นก็ขำแก๊กเด็ก
ปลาสะไต
ขี้โคจ๋ามานี่จ้ะ
มันฝนตกหนักก่อบ้านหนู
ปอนักก็ได้แม่
บ้านแม่มาฝนไหลไกลแม่หัง
เออ นะ มันหล่นมาแล้วมันก็หล่นไปอีก
ขาดไปเลย
เอา ว้าย โดด
ตันอยู่ ตันอยู่
ตัน เออ ตันอยู่ ตันอยู่ ตะเพียน เฮ้ย ตกใจหมดเลย
หมาเอ้ย
ตกใจจีจี
อันไหน
จ๋า
ขวัญไม้
ขวัญมา ขวัญมา มา
ได้ ลง
มีปลาอะไรไหมจ๊ะ
นี่ไงปลาปอกป้อม
ตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้ย ตก
โอ้ย ตกไปเหรอ
เอาใหม่ เอาใหม่
เราไม่เจอกันมา 3 ปีแล้วนะลูก นะลูก
จ้าจ้า
ไม่เจอกัน 3 ปีแล้วนะ
จ้าจ้า ปู๊นไปอยู่ห้อมก๋างปู๊นไป
ไล่กูไม่ใช่กูลูกมึงนะ มึงลูกกูน่ะ
เอานะ ไม่ใช่ไม่เอานะ ขอหื้อมันเข้ามาเต้นหน้า เอาหมด เดี๋ยวนี้สมองนี่
เข้าวะ
นี่ สามตั๋ว งามๆ
เข้าเดินไปปุ้นนะ ก็หาตี้ฮ่มอะ
นี่ สวยงาม ลุ้นกันไปยาวๆ เลยนะจ๊ะ
ติดอีกแล้ว
น้องปลาจ๋า อยู่ไหนหมด นั่นไง ข้างล่างเป็นปลาสลาก แต่ข้างบนเป็น เดี๋ยวเอาตังบนก่อนไปก่อนเนาะ มาแขวนคอต้นลนฮั่น
เดี๋ยวมันจะตายแขวนคอ
คิดสั้นเลย
คิดสั้น ลงไปก่อน แล้วก็ปลาสลาก
บน
ปลาสลากนี่ภาษาไทยฮ้องปลาหยังก่อแม่
ปลากระดี
ปลากระดีนางฟ้าอี สลากขาว แล้วก็ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ
น่ายโดด
ปลายัง เออ รอดไปเหีย เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮา เวลาหมด หมดเวลาละ เดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปสรุปผลปลากันครับผม ไป
แอคชั่น
ได้เวลากลับบ้านแล้ว สรุปผลปลาก่อน ว้ายกระเด็น
ว้ายถอกแฮงเกินนี่
ตะเพียนมันดิ้น
ตั๋วใหญ่อะ
มาครับพี่น้องครับ มาสรุปผลปลาท้ายคลิปของเรา ปลาของเราวันนี้ได้เตี้ยครับ ประมาณ 3 โล 3 โลป๋ายอยู่ครับ
ว้า ตะเพียนตั๋วใหญ่ๆ
สวยงาม สวยงาม ดิ้นกระเดวกระเดว เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้มีอะไรขอกล่าวว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ